กินข้าวจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่ง ข้าวเหนียว ไส้กรอกอีสาน แซ่บเวอร์ เป็นที่กันกินกับหมู่ แต่ว่าห่อมาเผื่อหมู่อยู่ โอ้ยข้าวเหนียว ถุงท่อบ้าน สิมาเว้าเรื่องลูกค้าให้ฟังพี่น้อง ลูกค้าผู้เฒ่าดอก เลา เลาก็บอกว่าเลาป่วยน่ะ เราก็ว่าโอเค ตัดเล็บข้อยมันค่อยค่อยเด้อ เลาว่า เออ บ่ ฉันสิค่อยก็เลยว่า บัดนี้รู้บ่ มันก็อ้ากรรไกรออก พออ้ากรรไกรออก สิเอาไป อั่น ตัดหนังเลาน่ะ กำลังสิขลิบนิ้วโป้งเลา เพราะว่าเล็บเลามันขบ อ้ากรรไกรออกเลาร้องก๊ากบัดหนึ่งข้อยก็ตกใจอย่างใหญ่ <laughs> ซูนซื่อซื่อบ่ทันได้ตัดอยู่แหมพี่น้อง เลาร้องขึ้นข้อยก็ย้านเนาะ ก็เลยว่า อุ๊ย ฉันทันได้ตัดเธออยู่ มันเซนซิทีฟเลาว่า มันเจ็บนะ บ้านเราเขาก็เอิ้นมันบวมน่ะพี่น้อง เล็บมันขบข้างเนาะ บัดนี้ ตัดไปอีกสักพัก ร้องขึ้นอีกแหม โอ้ย ข้อยก็หูแดงเบิดนั่นแหล้ว บอสว่าหูเธอแดงเบิดเธอสูนเพิ่นว่า <laughs> มันสูนจั่งใดเนาะ มันมันสูน เขาเจ้าผู้เฒ่านะ เราก็ย้านตัดเขา เราก็ค่อยอยู่หั้นนะ ว่าซุ ซุบ่ทันได้ตัดอยู่ เราจะเอากรรไกรเข้าไปใกล้ใกล้แหม เลาร้องเนาะ ก็เลยบอกกับเลาว่า ถ้าฉันบ่สามารถเฮ็ดให้เธอได้เดะ ถ้าเธอเจ็บขนาดนี้ ก็เลยว่าบ่จับเดะ เธอสิให้ฉันเฮ็ดบ่ ก็เลยว่า เพิ่นว่าให้เฮ็ด แต่ว่าเธอ gentle กว่านี้เพิ่นว่า ค่อยกว่านี้เพิ่นว่า หัวข้อยก็ค่อยกว่านี้ ข้อยก็เล็ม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  แล้วข้อยก็เลยแล้ว บัดนี้ก็ เอิ่ม สิขูดส้นก็บ่ขูดดอก ข้อยก็เลยเอาอันนั้นถูเอา เอาอันถูให้มันเนียนนะ อือ ถูให้ โอ๊ย ขอบคุณเธอหลายหลายเฮ็ดดีมากเพิ่นว่า เฮ็ดดีมากเลยเพิ่นว่า ข้อยก็บ่รู้เนาะว่าเลาป่วยหยังข้อยก็บ่ได้ถาม เลาก็เลยเว้าขึ้นมาว่าเลาป่วยเป็นมะเร็ง แต่ว่าบ่ได้ถามเลาดอก ก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วหั้นนะ แต่ว่าเลาร้องข้อยก็ตกใจแหม ครั้งแรกเด้อที่ถูกลูกค้าร้องแนวนี้ ตั้งแต่ตัดหนัง <laughs> อืม ได้ตายว่ะ พระเอกหัวกับปานนั้น เบ็ดเขาก่อนพี่น้อง ตกใจเนาะ ย้านเราตัดหนังเพิ่นแม่นบ่ล่ะ เราระวังสุดสุดแล้ว หัวแต่เอาเข้าไปใกล้ร้องก๊ากบาดหนึ่งเว้ย เราก็ตกใจตั่วเนาะ อั่น เจ้านายแนมเบิ่งเจ้านาย อั่น หัว มาหัวอิหยังวะ ผู้หนึ่งหูแดงพู้นนะ <laughs> กินข้าวก่อนหมู่ เทื่อลูกค้ามาหลาย สิได้เฮ็ดเลย อืม ไส้กรอกแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ แต่ว่าหัดต้องแบบว่า รสซูซ่ากว่านี้นะ มันสิแซ่บมีอีกยี่ห้อหนึ่ง เออ เว้าแล้วแม่ใหญ่ทันได้แล้ว พอแล้วแล้วเลารู้ว่า โอ๊ย ขอบคุณเธอหลายหลาย เลาให้ทิปสิบเหรียญ เธอเฮ็ดให้ฉันได้ดีมาก หลังที่จากเลาร้องแล้ว โอ๊ย เหนื่อยมื้อเนาะพี่น้อง แล้วพ้อดอกค่ะแนวนั้นนะ ว่าเฮ็ดดีที่สุดแล้ว แซ่บ แล้วบักหุ่งก็ห่อมาแต่เรือน ห่อมาสู่หมู่นำ อืม ไส้กรอกก็ซื้อมาทอดเอา เฮ็ดบ่เป็น บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่เป็นดอก คร้านเฮ็ด <laughs> อืม แซ่บ เฮ็ดเองตำเอง มาเด้อพี่น้อง อ้ายเลาเฮ็ดอันนั้นมาแหม ของหวานแหม ของหวานสาคู สาคู ใส่ เอ่อ กล้วยแหม อืม คือของไทยเราล่ะ ของคนเวียดนาม แต่ว่ารสชาติคือไทย แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดหวานแรง เขาเฮ็ดหวานปานกลาง อืม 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 แซ่บบ่ทันได้หิวข้าวปานใดดอก บ่ให้กินไว้มื้อนี้ กินข้าวมื้อละเทื่อสิลดหุ่น ดีใจแรงสั่งมื้อเช้านี้น้ำหนักลงเจ็ดแปดพาวด์แล้วอ้าหาเบิ่งเฮ็ดให้มันได้ ลงให้มันได้อืมแซ่บอืมแซ่บตำบักหุ่งอะเอาไปอุ่นอีกก่อนอืมข้าวร้อนๆกับตำบักหุ่งมันสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมอืมครับอุ่นจักหน่อยโอ้ร้อนอืมมันลูกปักอืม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 เขาใส่ข้าวบ่หลายเลยพี่น้องเขาสิมีแบบหนังหมูนำในนี่แซ่บอยู่ อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง ไปซิมของหวาน ของหวานหมู่ ปึ๊บ อ่า ใส่กล้วยนำ อืม อืม กูด แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง อิ่มละ ไปเฮ็ดงานต่อก่อน